ข่าวนี้กำลังจะเป็นคดีความกันท่านผู้ชมเอกชนฟ้องเจ้าหน้าที่รัฐตัวแทนกลุ่มชาวพุทธพลังแผ่นดินพากันเดินทางเข้าแจ้งความเอาผิดกับผู้บังคับการกองปราบปรามผิดมาตรา 157 ข่าวบอกอย่างนั้นนะ 10:30 น.ของวันที่ 21 สิงหาคม 2561 ที่กองบังคับการปราบปรามการทุจริตและประพฤติมิชอบตัวย่อของหน่วยงานนี้คือบก.จุดแล้วก็ปปปปปลา3ตัวกองบังคับการปราบปรามการทุจริตและประพฤติมิชอบมีนายจรูญวรรณกสินานนท์เป็นตัวแทนของกลุ่มชาวพุทธพลังแผ่นดินได้เดินทางเข้าแจ้งความกับพนักงานสอบสวนกองบังคับการปราบปรามการทุจริตและประพฤติมิชอบให้ดำเนินการแจ้งข้อกล่าวหากับพลตำรวจตรีไมตรีฉิมเฉิดผู้บังคับการกองปราบปรามบอกปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบหอบเอกสารไปเป็นปึกเลย39แผ่นนายจรูญวรรณกสินานนท์ก็บอกว่าตำรวจที่นำโดยพลตำรวจตรีไมตรีฉิมเฉิดผู้บังคับการกองปราบปรามนี่นำกำลังเข้าไปจับกุมพระสงฆ์หลายรูปข้อกล่าวหาว่ากรณีเกี่ยวกับเงินทอนวัดนั่นแหละใช้เงินผิดประเภทการฟอกเงิน เจ้าหน้าที่ชุดจับกุมก็ได้นำตัวพระสงฆ์เหล่านั้นไปฝากขังอยู่เรือนจำ จนกระทั่งมีการส่งสำนวนคดีสู่ชั้นอัยการพนักงานอัยการ สำนักงานคดีปราบปรามการทุจริตก็นำสำนวนคดียื่นฟ้อง อดีตพระพรหมดิลก เอื้อ หาสธรรมโมอดีตเจ้าวาดวัดสามพระยา อดีตกรรมการมหาเถรสมาคมปัจจุบันชื่อว่านายเอื้อนกลิ่นสาลีและอดีตเจ้าคณะกรุงเทพมหานครและอดีต พระอัฐกิจโสพลอดีตเลขาเจ้าคณะกรุงเทพวัดสามพระยา ปัจจุบันชื่อว่านายสมทรงอัฐกฤษตกเป็นจำเลยความผิดฐานเป็นเจ้าพนักงานปฏิบัติหน้าที่ละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบหรือโดยทุจริตเพื่อให้เกิดความเสียหายแก่ผู้หนึ่งผู้ใดตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 157 เป็นผู้สนับสนุนเจ้าหน้าที่พนักงานร่วมกันฟอกเงินอันเป็นความผิดตามพรบป้องกันปราบปรามการฟอกเงิน 2542 กรณีร่วมกันฟอกเงินจากการทุจริตเงินทอนวัดในส่วนอุดหนุนการศึกษาโรงเรียนพระปริยัติธรรม โดยนายจรูญวรรณกสินานนท์ก็กล่าวว่า เป็นการปฏิบัติหน้าที่และการเข้าจับกุมพระสงฆ์ มีความไม่ชอบด้วยกฎหมายตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญามาตรา 90 การตั้งข้อกล่าวหาพระสงฆ์ในข้อหาฟอกเงินตามพรบ 2542 มีความไม่ชอบด้วยกฎหมาย ว่าด้วยพรบการฟอกเงิน 2542 ซึ่งมีการยกเลิกไปแล้วกฎหมายฉบับนี้ตอนนี้ประกาศใช้ในพุทธศักราช 2558 ซึ่งในพรบฉบับนี้ระบุว่าความผิดเกี่ยวกับพรบฟอกเงิน คือมาตรา 3 วงเล็บ 2 ความผิดเกี่ยวกับการค้ามนุษย์ความผิดเกี่ยวกับเพศธุระจัดหาล่อไปพาไป เพื่อสนองความใคร่ของผู้อื่น เพื่อหากำไรการค้าประเวณีเป็นต้นนอกจากนี้การตั้งข้อกล่าวหาในฐานความผิดมาตรา 157 ไม่สามารถกระทำได้เนื่องจากพระสงฆ์ถือเป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐดังนั้นการตั้งข้อกล่าวหาเป็นหน้าที่ของผู้ตรวจเงินแผ่นดินและการจับกุมเจ้าหน้าที่ตำรวจถือเป็นการละเมิดรัฐธรรมนูญมาตรา 67 ว่ารัฐพึงอุปถัมภ์และคุ้มครองพระพุทธศาสนาและต้องมีมาตรการกลไกในการป้องกันไม่ให้มีการบ่อนทำลายพระพุทธศาสนาไม่ว่าในรูปแบบใดซึ่งการกระทำของพลตำรวจตรีไมตรีฉิมเฉิดเข้าข่ายบ่อนทำลายพระพุทธศาสนาในรูปแบบของการทำลายบุคลากร หรือศาสนบุคคลของพระพุทธศาสนา และยังเป็นการทำลายศรัทธาของประชาชนชาวไทยอีกด้วย และอีกข้อหนึ่งจากปากของนายจรุนวรรณกสินานนท์ก็คือ การละเว้นการปฏิบัติหน้าที่ทำให้นายสุวิทย์ทองประเสริฐหรืออดีตพระพุทธอิสระซึ่งตกเป็นผู้ต้องหาในคดีปลอมพระปรมาภิไธยซึ่งเป็นความผิดอาญาร้ายแรงไม่ถูกฟ้องและทำให้ได้รับการปล่อยตัวไปซึ่งเป็นการละเว้นการปฏิบัติหน้าที่จึงตัดสินใจเข้าแจ้งความร้องทุกข์ หมายถึงว่าแจ้งความร้องทุกข์เอาผิดกับพลตำรวจตรีไมตรีฉิมเฉิดผู้บังคับการกองปราบปราม โดยนายจรูญวรรณกสินานนท์นะครับมายื่นฟ้องร้องในนามของกลุ่มชาวพุทธพลังแผ่นดิน คดีความเรื่องราวจะเป็นยังไงต่อไปก็ติดตามรับชมรับฟังกันต่อไปครับ
เรื่องอะไรแล้วก็สาเหตุมาจากอะไรที่จะต้องแจ้ง157อะค่ะ
วันนี้พวกเรามาแจ้งความเอาผิดกับ พลตำรวจตรีไมตรีฉิมเฉิดผู้บังคับการกองปราบปราม กรณีปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบนะครับคือการจับกุมพระสงฆ์และกักขังพระสงฆ์ ไม่ชอบด้วยกฎหมาย ตามปวิอาญามาตรา 90 นะครับแล้วก็การตั้งข้อหาพระสงฆ์ฟอกเงินเนี่ย ตามพระราชบัญญัติฟอกเงินปี 2542 เนี่ยถือว่าไม่ชอบด้วยกฎหมายเพราะว่าพรบ ฟอกเงินปี 2542 เนี่ยได้ยกเลิกไปแล้วการ ตั้งข้อหาพระสงฆ์ ว่าผิดมาตรา 57 เนี่ย 157 เนี่ย เป็นการระบุชัดอยู่แล้วว่าเจ้าหน้าที่ของพระสงฆ์เนี่ยกับสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติคือเจ้าหน้าที่ของรัฐ อย่างหนึ่ง อำนาจหน้าที่ของการตรวจสอบว่าการใช้เงินผิดหรือไม่ผิดหรือไม่ผิด ได้ประโยชน์มากหรือประโยชน์น้อยเนี่ยเป็นอำนาจหน้าที่ของ ผู้ตรวจ 67 ซึ่งระบุไว้ว่า รัฐพึงควบคุมและการ คุ้มครองและก็ส่งเสริมพระพุทธศาสนาและมีมาตรการกลไกในการ มาตรการปกป้องมิให้มีการบ่อนทำลายไม่ว่าในรูปแบบการละเว้นการปฏิบัติหน้าที่ ทำให้พุทธอิสระซึ่ง เป็นผู้ต้องหาในคดี ปลอมพระปรมาภิไธยซึ่งเป็นอาญาร้ายแรงเนี่ย ไม่ถูกฟ้องแล้วก็ ทำให้ปล่อยตัวไปนี่เป็นการปฏิบัติละเว้นการปฏิบัติหน้าที่พวกเราจึงมาแจ้งความมาตรา 157 กับผู้บังคับการกองปราบก็คือการ ตั้งจับกุมและกักขังโดยมิชอบตามปวิอาญามาตรา 90 ครับ แล้วก็ การตั้งข้อหาฟอกเงินตามพรบปี 42 ฟอกเงินปี 42 แต่พรบฉบับนี้ไม่ได้ใช้แล้ว ซึ่งการฟอกเงินในฉบับใหม่เนี่ยหมายถึงการ ค้าประเวณีการ เงินที่ผิดกฎหมายนะครับ ไม่เกี่ยวกับเงินที่เป็นของราชการ เงินของราชการเนี่ยคนที่ตรวจสอบ คือผู้ตรวจการแผ่นดินไม่เกี่ยวกับพระไม่เกี่ยวกับตำรวจนะครับทั้งหมด 39 หน้ากระดาษด้วยกัน
ส่วนใหญ่เป็นเอกสารเกี่ยวกับอะไรอะคะ
เอกสาร
หรือเป็นรูปเป็นข่าว
เป็นรูปเป็นข่าวส่วนหนึ่งนะครับแล้วก็เป็นข้อกฎหมายส่วนใหญ่จะเป็นข้อกฎหมาย
ค่ะ พี่คะรบกวนโชว์เอกสารที่สามารถโชว์ได้หน่อยได้ไหมคะ
ฉบับนี้เนี่ยยื่นไปที่กองปราบเรียบร้อยแล้วเพื่อให้ปล่อยตัวพระสงฆ์แต่ว่าไม่มีการดำเนินการใดๆยื่นไปเมื่อวันที่
ยื่นไปเมื่อไหร่คะพี่
19 กรกฎาคมในฐาน กักขังไม่ชอบด้วยกฎหมายนะครับอันนี้คือหลักฐานว่า พลตำรวจตรีไมตรีฉิมเฉิดเป็นผู้สั่งการและก็เป็นผู้ไปจับพระสงฆ์ที่วัดสะเกษนะครับ